พี่ต่อเราว่าเราเจอแล้ว
เจออะไรย่านางใหญ่ๆเฮ้ยไปดูใช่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 
โอ้
นี่พี่แจนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้เย้
อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพลินบนจอ
เพลินบนจอ
บอกเลยว่าเป็นรายการที่จะพาทุกท่านมาสนุกเพลิดเพลินที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้พี่แจนจะพาไปทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะไม่รู้เลยไม่มีใครบอก
ก็เนี่ยก็ไม่รู้ อยู่ๆก็นัดมาเลยไม่รู้ทำอะไร
ใช่เมื่อกี้นอนรอก็ยังไม่มาเลยเนี่ย
หูอะไรนะ
พี่ยังมีอะไรให้อ่ะ
อะไรอะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาต่อไปทำอะไรมาเขาไล่ออกแล้วเนี่ยสาวๆเนี่ย
เขาไล่พี่แจนหรือเปล่าต้องเปิดดู
ไหนดูซิ เฮ้ยมันเป็นภารกิจ
คืออะไรอะ ภารกิจให้พี่ต่อและพี่แจนตามหาสมุนไพรฤทธิ์เย็นให้มากกว่าสามชนิดพร้อมบอกชื่อและสรรพคุณ
โอ้ยสมุนไพรฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้างพี่ต่อ
น้ำแข็งไง
น้ำแข็งไม่ใช่สมุนไพร
อะไรอ่ะ
ไอติมไง
ไอติมที่พิพิธภัณฑ์น่ะเหรอ
ใช่
ได้เหรอพี่แจนแต่เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรนะ
ไม่ได้ โอ้สมุนไพรอ่ะคุณผู้ชมคะเรามาช่วยกันค่ะว่าเราจะไปตามหาสมุนไพรฤทธิ์เย็นให้ได้มากกว่าสามชนิดได้หรือไม่งั้นไปดูกันเลยไป
ต้องรอพิพิธภัณฑ์น่ะเหรอ
ใช่มาเนี่ยเราต้องรอดไปนะ
ไปยังไง ไปข้างล่างเหรอ
รอดรอดใช่
โอ๊ย
ไม่ใช่
เขาเปิดน้ำเนาะหาเลย อะไรบ้างที่ฤทธิ์เย็นอ่ะ ฤทธิ์เย็นคืออะไรอ่ะ เจอยังพี่แจน
ไม่เจออ่ะนี่
หน้ามันอยู่ในน้ำหรือเปล่าสมุนไพรฤทธิ์เย็นน่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่แจนก็ต้องลงไปดูสิ
พี่ต่อลง
สมุนไพรฤทธิ์เย็นไง
เหรอ
ใช่
อุ้ยมีปลาไหมเนี่ย
แจนก็ลงไปเลย
พี่ต่อเราว่าเราเจอแล้ว
เจออะไรย่านางใหญ่ๆ
ใช่โอ้โหแล้วทำไม
ใช่เหรออันนี้เขาไม่ใช่ย่านางใหญ่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นต้นลางจืดเป็นพืชตระกูลเดียวกันคล้ายๆกันเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเหมือนกัน
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ อ๋อ เขามีไว้ช่วยอะไรเนี่ยเจ้ารังจืด
สรรพคุณของเขาเลยนะครับก็คือช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับล้างสารพิษแก้เบื่อเมาและที่สำคัญเมื่อกี้พี่ต่อบอกไปคือเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ค่ะ
มีสารยับยั้งเกี่ยวกับการเกิดอาการอักเสบ ผื่นคันต่างๆตามร่างกายนะสามารถเอามาใช้ไปต้มน้ำอาบได้หรือเอาไปต้มน้ำดื่มเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายยังได้เลย
โอ้โหสุดยอดมากและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นเถาไม้เลื้อยแบบนี้นะสามารถเป็นไม้ประดับได้เพราะอะไรเพราะเขามีดอกสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะพี่ต่อ
โอ้นี่เลยแบบนี้เลยสวยงามมาก
ใช่สีม่วงสวยงามมากประดับบ้านก็สวยงาม
ใช่ ถ้าเกิดเอาไปทำเป็นแบบมีมีเพลิงให้เขาเลื้อยเป็นซุ้มไม้เลื้อยได้สวยงามมาก
เป็นซุ้มใช่ไหม อ่ะ ใช่อ่ะ
นี่เก็บไปไหม
เก็บไปเยอะๆอันนี้เก็บไปต้มแน่นอน
ให้พี่แจนกิน
ใช่ล้างสารพิษ เพราะเรามัน
เป็นตัวสารพิษ
ดูไป
ไหนอะพี่แจน
เฮ้ยนี่ไงพี่ต่อ
อันนี้อะไรอะ
อ่ะย่านางไหมทำไมมีลูกๆอ่ะ
อันนี้เหรอเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยอันนี้ไม่ใช่ย่านางอันนี้เขาเรียกว่าดีปีครับคุณผู้ชม
อ๋อดีปลีแล้ว
Okay.
ใช่นี่
เขามีฤทธิ์เย็นไหมอ่ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาแผลในกระเพาะอาหารเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนทำไมถึงบอกว่าฤทธิ์ร้อนเพราะว่าผลของเขานะเผ็ดมากเลยนะครับคุณผู้ชมเขานิยมเอาไปทำเป็นเมนูก็คือทำข้าวยำ
อ๋อ ข้าวยำก็ได้ใส่ในพริก
Okay.
ใช่
แกงนู่นนี่นั่นเป็นเครื่องเทศอีกอันหนึ่งใช่
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบดูถ้าเกิดเห็นย่านางใบมันจะคล้ายๆกันหรือเปล่าแล้วมันจะมีผลมีลักษณะเป็นยังไง
แสดงว่าสมุนไพรก็มีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเนาะแต่ว่าวันนี้ภารกิจของเราคือมาตามหา
เออ ใช่ครับผม สมุนไพรฤทธิ์เย็นใช่
สมุนไพรฤทธิ์เย็น เฮ้ยเห็นแล้ว
นี่ เห็นอะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะมันเป็นแบบเครือเครือ
เฮ้ยไปดูใช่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 นี่ไง
อ๋อดีปลี
ดีปีอะไรล่ะพี่แจนอันนี้เขาเรียกว่าใบย่านาง
อ้าวไม่ใช่ เอ้ยใบย่านางที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่อ่ะเราเปรียบเทียบดูเราเปรียบเทียบดูเห็นไหมใบเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมดูลายเส้นและค่าขนาดใบนี่เป็นไง
โอ้
เหมือนกันไหมครับถ้าเกิดเราดูเผินๆมันจะดูคล้ายๆนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตต้นย่านางเขาจะมีผลไม่เหมือนกันกับดีปีเพราะดีปีจะออกเป็นผลแบบนี้เลย
ยิ่ง ค่ะ
นี่ดีปีเป็นแบบนี้เลย
อ๋อมันคล้ายกันหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรางจืดย่านางดีปลีแต่ว่าเขาก็มีฤทธิ์มีสมุนไพรที่แตกต่างกัน
ถูกต้องใช่ก็คือย่านางเนี่ยเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น ก็
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
สังเกตเวลาที่เราทำแกงหน่อไม้พี่แจน
ค่ะ เออใช่เขาจะชอบใส่แกงหน่อไม้ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องเอาไปใส่ เพราะว่าเขาจะมีฤทธิ์ที่ช่วยลดกรด อ่ากรดต่างๆในร่างกายในกระเพาะอาหารของเราสามารถที่จะกินน้ำย่านางคันได้แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็คือจะเป็นกลิ่นเหม็นเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็มีสารคลอโรฟิลล์สูงด้วยนะ
อ๋อ อืม โอ้โหใช่เพราะว่าพี่แจนเห็นบางคนนะก็ไปคั้นทานดื่มสดๆเพราะว่ามีคลอโรฟิลล์นั่นเอง
นะครับ ถูกต้อง คลอโรฟิลล์สูงแล้วก็มีสารเรื่องราวเกี่ยวกับ การยับยั้งต้านมะเร็งได้อีกด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยเก็บมาเลยพี่ต่อเดี๋ยวไปคั้นกิน เฮ้ยมันหมดแล้วยัง
ยังมีอีกตั้งเยอะเลยพี่แจน
เฮ้ย พี่ต่อเจอนี่
อะไรอ่ะ
ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึง
มันคืออะไรอ่ะนี่ฝั่งนี้ก็มี
ตึง มันคือตำลึงขออนุญาตเด่นให้คุณผู้ชมดูนี่
ตำลึงนี่เด็กๆรู้จักหรือเปล่าตอนนี้ตำลึง
ใช่ถือว่าเป็นผักที่อยู่ริมรั้วรอบบ้านเราเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วตำลึงเนี่ย ก็มีเมนูอร่อยๆหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นแกงจืดตำลึง
ครับ
บางทีเขาก็จะเอาไปผัดเอาไปผัดน้ำมันหอยก็เคยเห็นนะพี่ต่อ
อืม
ไปใส่แกงอ่อมเอาไปใส่นู่นนี่นั่นได้หลากหลายเลย
ใช่เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกและที่สำคัญแต่ก่อนนะพี่ต่อเคยกินเมนูที่บอกว่าเป็นต้มเลือดหมูใบตำลึงอร่อยมากเลยเพราะตำลึงเขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
แล้วก็ที่สำคัญ ว่า ได้แต่นี่ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะเราดูยังไง
เป็นฤทธิ์เย็นครับผม
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าในตำลึงนะครับจะมีสารด้วยนะสารที่บำรุงสายตา
โอ้
เกี่ยวกับระบบสายตาระบบประสาทจอภาพตาต่างๆเนี่ยทำให้
ค่ะ
สายตาดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ขับล้างสารพิษได้อีกด้วย
ยอด ได้อีกโอ้โห
ใช่
ไป เราได้สมุนไพรเยอะแยะเราขึ้นรถกันดีกว่ามา
ขึ้นรถไปไหนอ่ะ
เอาไปตามหาสมุนไพรต่อไง
เราได้กี่ตัวแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้
สาม
สามตัวที่เป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมก็จะมีเป็นรางจืดแล้วก็มียะนางแล้วก็มีตำลึง
ใช่ เฮ้ย ยะนาง ตำลึงโอ้โหสุดยอดมากเลยแต่ว่า
เราต้องหาทั้งหมดกี่ชนิด
เขาบอกว่ามากกว่าสามแต่คนอย่างเราเนี่ยพิพิธภัณฑ์มีสามร้อยเจ็ดสิบสี่ไร่เรามากกว่าสาม
งั้นเราเอาสามชนิด <laughs>
เรามากกว่าสามอยู่แล้วถ้าอยากรู้ว่าชนิดต่อไปเป็นอะไรตามมาเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ไปเลยพี่
ไปเลย
นี่ไงพี่ต่อที่เขาเรียกว่าว่านหางจระเข้
ถูกต้องนี่เลยอันนี้อันใหญ่มากอ้าวกล้องหายอยู่นี่
พี่ต่อขอดูได้หน่อย
<laughs> นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นว่านหางจระเข้เห็นไหมอันใหญ่มากเลย
เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเหมือนกันและที่สำคัญเนี่ย
ครับ
เราใช้ประโยชน์ตรงไหนตรงนี้เหรอคะ
ถ้าเกิดเราใช้ภายนอกนี่พี่แจนพี่แจนเห็นนี่ไหม
ค่ะ
นี่นะเห็นน้ำยางสีเหลืองๆอันนี้เป็นน้ำยางของเขาจะช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับรักษาแผลสดได้นะแล้วก็ห้ามเลือดตรงนี้ได้นี่นี่นี่ก็คือต้องใช้ตรงนี้เพราะเขาจะมีสารยับยั้งแก้อักเสบ
ได้ยินมาว่า อ๋อและที่สำคัญได้ยินมาว่ามันกินได้ด้วยเหรอคะ
กินได้แต่ว่าไม่เหมาะหรือไม่ควรที่จะกินแบบที่มีสดเพราะ
ค่ะ
Okay.
ยางเขาจะไม่สามารถที่จะทานได้แต่สิ่งที่จะทานได้จะอยู่ข้างในพี่ต่อแอบหักก่อนนี่ นี่เห็นไหม เปื้อนไหมอ่ะ
สนใจมาก่อนนี่โดนเต็ม
<laughs> นี่เห็นวุ้นข้างในไหมครับคุณผู้ชมนี่
ๆอ๋อขอดูได้หน่อยได้ไหมคะ
ก็คือเราจะเอามีดปอกปอกปอกฝานฝานออกแล้วก็เอาวุ้นข้างในตัวนี้นะเอาไปต้มกับใบเตยใส่น้ำตาลกรวดเล็กน้อยให้มีรสชาติหวานนะครับแล้วเราก็เอามาดื่มมากินได้แน
ว้าว ได้มันก็จะมีความเหมือนวุ้นๆเนาะ
่ ถูกต้อง
และที่สำคัญน่ะได้ยินมาว่าเขาเอาตรงไหนที่ไป เวลาแผลน้ำร้อนลวกอะเอาใช้
ก็นี่ไงก็ใช้ตัวนี้ได้เลยก็ยางนี้ที่พี่ต่อบอก ก็คืออาจจะฝานฝานตรงนี้เลยแล้วก็เอาไปแปะประประคบตรงที่เป็นแผลน้ำร้อนลวกเลยเพราะอย่างที่บอกคือเขาเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นอยู่แล้วไปดูอีกถัดไปเลยไหมเนี่ยอืม
Okay.
ได้ได้
อืมเห็นไหม
ยังมันจะเป็นอะไรไหมยังถ้าเกิดโดนแล้วใช่ไหมเออโดนแล้วพี่แจนก็จะตายงั้นมาโอ๊ยทาให้เต็มเลย
โอ้โห
นี่พี่แจนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เลย นี่
อะไรดูไม่ออกมันเป็นสมุนไพรเหรอเป็นไม้ประดับปะเนี่ย
ถือ ใช่อันนี้คนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นไม้ประดับนั่นก็คือว่านกาบหอย
เฮ้ยว่านเหมือนกัน
ถูกต้องทำไมถึงบอกว่าเป็นว่านกาบหอยเนาะลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือหน้าใบเป็นไงสีอะไรพี่แจน
สีเขียว
ซ้ายหลังใบเป็นสี
เขียว
พี่แจนตาบอดสีเหรอ
เป็นสีม่วง
ใช่แล้วครับก็คือเป็นไม้ดอกไม้ประดับจริงๆมันมีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเหมือนกันนะก็คือแก้เบื่อเมาและที่สำคัญแก้ร้อนในกระหายน้ำวิธีการก็เลยเด็ดใบมานี่สามใบล้างน้ำให้สะอาดเอาไปต้มไปต้มกับน้ำสะอาดนะประมาณสักสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดเล็กน้อยแล้วก็ดื่มแก้ร้อนในกระหาย
ค่ะ ค่ะ
Okay.
น้ำได้
แก้ร้อนในกระหายน้ำนั่นเอง
กี่ตัวแล้วเนี่ย
หลายตัวแล้วห้าตัวได้แล้วโอ้โหมาคุ้มมากๆเลย
ใช่ เราเก่งมากๆเลยภารกิจวันนี้เราคอมพลีทหรือยังอ่ะ
คอมพลีทมากๆนะคะสำเร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราขอเอาไปวางก่อนไปล้างก่อนเดี๋ยวจะได้เอาไปไปกินอยากกินมากเลยเริ่มหิวน้ำแล้วตอนนี้
ใช่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือน้ำเก๊กฮวยนะครับที่พี่ต่อเอามาต้มจริงๆไม่ได้ต้มหรอกก็คือเอาดอกเก๊กฮวยที่แช่แห้งหรืออบแห้งมัน
ค่ะ
เอามาใส่น้ำร้อนเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเหมือนกันนะอันนี้ก็คือแก้ร้อนในกระหายน้ำเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนและคุณผู้ชมเคยลิ้มลองรสแน่นอนมีกลิ่นหอมชื่นใจเวลาเอาไปใส่
แล้วเรากินแบบเย็นๆได้ไหม
ได้สิพี่แจนก็พอต้มกับน้ำตาลน้ำตาลกรวดนะครับเพิ่มความหวานเล็กน้อยแล้วก็เอาไปผสมกับน้ำแข็งนะมันก็จะเย็นชื่นใจเลย
อ๋อ ค่ะ
Okay.
โอ้สุดยอดมากวันนี้เนี่ย mission ของเราคือตามหาสมุนไพรฤทธิ์เย็นได้กี่ชนิดคะพี่ต่อ
น่าจะได้ห้าชนิดไหมครับคุณผู้ชมมีอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
นี่หนึ่งเลยก็คือรางจืดสอง
เฮ้ย รางจืด อ่า
ย่านาง
อ่าใช่
สาม
ตะลึงเอ้ยตำลึง
ตำลึงเออสี่
ว่านกับหอยแครง
ว่านกาบหอยแครงและห้า
ว่านหางจระเข้แล้วก็หกนี่ไง
ว่านหางจระเข้ห้าชนิดแล้ว นี่ไงหกคือ
เอ่ออะไรนะ
ดอกเก๊กฮวยแต่เป็นดอกเก๊กฮว่ยอบแห้ง
ใช
Okay.
อุ้ยได้ตั้งหกชนิดเนี่ยแสดงว่าเราได้เกรดสี่เลยนะเนี่ย
นั่นเอง ใช่ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปหาดูนะครับว่าในครัวหรือรอบๆบ้านของเรามีสมุนไพรฤทธิ์เย็นแบบนี้หรือเปล่านะครับโอเค
ค่ะ ต้องแล้ว
สำหรับท่านไหนที่ชอบเรื่องราวของพันธุกรรมแบบนี้เหมือนที่เราไปตามหามาเยอะๆนะพี่แจน
โอ้
งานนิทรรศการหมุนเวียนเดือนเมษาที่กำลังจะถึงนี้
เฮ้ย
จัดขึ้นในวันที่หนึ่ง สองและสามเมษา
สามวันเต็มเลย
ใช่ครับภายใต้ทีมงาน
พันธุกรรมสร้างชีวิต
เย้
โหนี่
นั่นหมายความว่าพันธุกรรมพืชที่อยู่ในประเทศไทยของเราเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราจะนำมาเสนอให้ทุกท่าน
ค่ะ ใช่นอก
พลาดไม่ได้เลย
ถูกต้องนอกจากนั้นค่ะพี่ต่อยังมี
Okay.
ครับ
นิทรรศการพิเศษเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย
ครับผมแล้วก็มีการอบรมวิชาของแผ่นดินแล้วก็มีตลาดนะครับที่จะเอาสินค้าปลอดภัยสินค้าอินทรีย์มาจำหน่ายด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งถึงสาม เมษายนมาเที่ยวกันนะคะและที่สำคัญชอบกิจกรรมรายการดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์
ครับผม กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
นะคะข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็กดสับตะไคร้ตับตับตับสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมก็สับตะไคร้ไงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะ
อ๋อ ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยอยากกินต้มน้ำเก๊กฮวยมากๆแล้วงั้นขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเพลินบนจอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ต้องเอาไปกองนะพี่แจน ไปกองดีกว่า จะได้กินใส่น้ำขวดนี่
อันนี้มันต้มได้เยอะไหม?